คือปิดร้านมีแค่สองคนเท่านั้น แบมกับกวาง ปิดร้านจัดเป็นแบบ Birthday Dinner สุดพิเศษเลย ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว คุณช้อง เดี๋ยวดูซิ reaction ตอนที่เจอนะฮะ จะเซอร์ไพรส์เปล่า ไม่รู้จะชอบเปล่า
เราซื้อมาแล้วเมื่อวาน
โอเค ตอนนี้เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวเซอร์ไพรส์กวาง นี่น่าจะเป็นมื้อแรกเลยมั้งที่กวางไม่รู้ว่าจะไปกินที่ไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าเราเตรียมเซอร์ไพรส์ของขวัญไว้ให้ด้วย ตอนนี้จริงๆแล้วไม่ได้ต้องให้แล้วสำหรับปีนี้ให้ไปแล้วล่วงหน้านะครับผม แต่ว่าก็หวังว่า reaction จะดีนะ เดี๋ยวพาไปกินร้านใหม่ของเชฟต้นนะฮะ ชื่อว่าหลานยายนุสราครับผม ซึ่งอยู่ตรงสาทร ตอนนี้อยู่แถววิภาวดี ก็เดี๋ยวไปแล้วก็ขอเป็นแบบ private เรียบร้อย คือปิดร้านมีแค่สองคนเท่านั้น แบมกับกวาง ปิดร้านจัดเป็นแบบ Birthday Dinner สุดพิเศษเลย เขาบอกว่าพนักงาน แปด คนนะฮะ <laughs> แต่ว่าคนกิน สอง คนนะฮะ หลานยายเชฟต้นจัดให้นะฮะ แล้วก็พี่เมย์ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ รอคอยเลยเพราะว่าก็อยากกินเหมือนกัน เดี๋ยวดูว่า reaction จะเป็นยังไง จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า คือประเด็นคือเก็บไว้ในรถ แล้วก็ประเด็นคือแบมแอบเห็นแล้วว่ากวางมีของขวัญให้แบม <laughs> ตอนที่เอาถุงสูทเนี่ยมาไว้ในรถตอนกลางคืนนะฮะ เห็นถุงอยู่หลังรถ แต่แบมมาเก็บไว้หน้ารถ ไม่รู้ว่ากวางเห็นหรือเปล่านะมาละ เสร็จงานแล้ว ได้เวลาของเราไหมฮะกวาง
ของเรา
อะไรฮะ อ๋อ ได้เวลาของเรา รู้ไหมว่าจะพาไปกินที่ไหน
ไม่รู้ แต่เมื่อกี้หลุดออกมาว่าสาทร
ไม่ได้หลุดก็ต้องบอกไง สุดท้ายก็ต้องรู้ไง
ไม่ก็ต้องรู้ตอนถึงไงเออ
ยังไม่ได้บอกชื่อร้าน อ๋อ งั้นปิดตาเลยไหม เออ อ่ะ ปิดขึ้นรถเลย เดินไปเลย ตอนนี้ รถไม่ได้ขยับอยู่ อืม จะได้ ว้าว แหมสีแมสต้องเข้าด้วยเหรอฮะ
บังเอิญ
<laughs> โอ้โห สวัสดีคุณผู้หญิงครับ โอ้โห เป็นไงชอบไหม
ชอบ
ผ้าที่ใช้ตัดชุดก็เป็นจากเก้าอี้เลยใช่ไหมฮะ <laughs>
บังเอิญ
วันนี้จัดเป็นแบบ private แค่เราสองคน
จริงเหรอ
จริง
ใช่ค่ะ special มาก
มีแค่เราสองคน
ว้าว
พี่ๆทีมมีกี่คนนะฮะตอนนี้
อันนี้มีทั้งหมดแปดท่าน
ตอนตอนนี้แปดคนนะฮะ แต่ว่ามีแค่เราสองคนครับ
อ๋อ
ในปากคืออะไร
กระทงทอง
กระทงทองคาเวียร์อืม
ค่ะ อ้ำ อืม
อืม
เป็นไงคะสดชื่นไหม
ดีมาก มีแบบสี่ layer แล้วทุก layer มีความหมายและให้รสชาติที่แบบกลมกล่อมสดชื่นอ่ะเออแล้วก็ได้ยินว่าคอร์สที่หลานยายนุสราจะเป็นรสชาติหมายถึงว่าอุณหภูมิจะเป็นแบบ
อืม
roller coaster หน่อยปกติมันจะจากอุณหภูมิแบบว่าเอ่อเย็นค่อยเพิ่มอุณหภูมิแบบอุ่นๆขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเชฟต้นต้องการจะดีไซน์ให้แบบเย็นบ้างผสมอุ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะได้ประสบการณ์ที่แบบแปลกใหม่ไม่เหมือนร้านอื่น
ช่วงสาระมีอยู่จริง
อืม อืม อืม
<laughs> น่าฟินมาก โอ้โห
อืม อืม อืม
หืม ว้าวอร่อย
อืม
เนื้อปูแน่นมากอ่ะ
เป็นไงจานนี้
แซ่บมาก
เหรอแซ่บลืม
สดชื่นอ่ะ
เป็นซีฟู้ดแบบเกล็ดน้ำแข็งเหรอ ใช่ป่ะเออ
อืม ชอบ
ดีนะ งำ
อืม เฮ้ยเฮ้ย ตกใจ อะไรจะขนาดนั้น
เป็นเมนแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งคือเป็ด dry age
ใช่สิบสี่วัน
สิบสี่วันแล้วต้องเป็นเพศ
เมียเท่านั้น
ทำไมฮะ
เนื้อสัมผัสดีกว่า
เหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองทานดูค่ะ
ได้ครับ อันนี้กล้องจะต้องเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วนะฮะ เพราะโอ้โห มาเป็นสำรับเลยครับ คราวนี้ก็เป็น feel เหมือนนุสลา ถ้าใครเคยกินนุสลาก็จะคล้ายกัน มันจะมี part ที่เป็นสำรับก็จะมาแบบเป็น sharing อย่างนี้เยอะมาก แต่ขาดอีกอย่างนะ เป็ดเมื่อกี้ที่เอามาโชว์ไง สุดท้ายท้ายสุดนะ นี่ผลไม้กับน้ำปลาหวานนะฮะ เพิ่มผงบ๊วยเข้าไปนี่เป็นสูตรแบบ ของนุสราแล้วก็หลานยายเลยนะฮะ
อืม
เป็นยังไง
อร่อยค่ะ
นี่สุดท้ายแล้วนะ คอร์สที่สิบสี่แล้วนะฮะ อันนี้
Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
Happy birthday to you.
เกิดวันเดียวกันนะเนี่ย พร้อมกันนะเนี่ย
Happy
Happy birthday to you. ขอบคุณครับผมอ่ะขอบคุณครับอธิษฐานปีที่เท่าไหร่แล้วที่ฉลองด้วยกัน
ปีที่แปด
แปดแล้วเหรอ
เออ
จริงเหรอ
จริง
ครับ Happy Birthday นะครับ
Happy Birthday ค่ะ
สามห้าแล้วหน้ายังเด็กอยู่เลย
สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดพี่เขาก็ใจผิด
อ๋อ ขอให้ ก็กันเป็นนานๆนะครับอืมบ่นไม่เก่งบ่นน้อยๆ
พูดตัวเองเหรอ
<laughs> เย้
อืม
Happy Birthday
นี่เธอให้เราเหรอ
เราให้เธอ
ไหนปีนี้บอกไม่มีของขวัญไง
นั่นสิ เซอร์ไพรส์
เหมือนพี่เขารู้อ่ะ
ก็เดินเลือกกับพี่เขาทั้งสองคนนั่นแหละ
เราซื้อมาแล้วเมื่อวาน ที่เราไปพารากอนไง เราไปซื้อของขวัญด้วย
เอาดีๆ
เอาดีๆเราไปซื้อให้ตัวเองมาเมื่อวาน
สาบาน
สาบาน
ใบนี้
ไม่ได้
ซื้อมาเมื่อวาน
กำลังจะอวดเธอวันนี้
โกหกแล้ว
พูดเล่น
นะ โอ้ย
การแสดงยังไงได้
เราขอเป็นตัว บี จะได้เห็นว่าเป็นชื่อแบมตลอดเวลา
จริงเหรอ
<laughs> เย้
อ่ะ อ่ะช็อก
อะไร
เปิดสิ
<laughs> ใช่เหรอ
ได้ เปิดเร็ว
กินน้ำแก้เขินหน่อยฮะ รองเท้าหรือเปล่า <laughs> ขำอะไรอย่างนั้นน่ะ นี่โอ้โหอยากได้มาตั้งนาน
ๆสั่งจากญี่ปุ่นเลยอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ที่ไทยไม่มี
โอ้ย ว้าวอยากได้มาตั้งนานนะคู่นี้ ถูกไซส์ฮะ
ถูกไซส์ฮะ
มันดูยาวนะ
ชิบหาย
<laughs> มันดูยาวกว่าเท้าเรานะเนี่ย <laughs> มันดูยาววะ มันดูยาววะ เราอะ เห็นของขวัญเธอแล้วเมื่อวาน
เธอเปิดรถเหรอ
เราเปิดรถเพราะเราจะเอาสูทไปใส่ในรถ แต่เราไม่ได้เห็นเพราะเราเอาสูทไปใส่ในรถ เราเห็นตอนที่ เธอไม่เข้าบ้านมาสักทีก็เลยดูกระจกข้างหน้า ยุ่งอะไรท้ายรถพยายามปิดรถปิดไม่สนิทปิดท้ายไม่สนิทอะไรก็ไม่รู้ มาดูอยู่ อะไรวะ อะไรของเขาเนี่ยทำไม ทำอะไรอยู่ อ๋อซ่อน
อยู่ดูตรงกระจกเหรอ
ดูเห็นในกระจกตลอด เหมือนเป็นกล้องวงจรปิดเลย เห็นตลอดเลย เปิดดูดีกว่าจะได้รู้ เห็นถุงกุชชี่ อ่า มองเข้าไป อ่ากล่อง Converse รู้เลย <laughs> ขอโทษ มีคนน้อยหนึ่งนะ เพราะว่า ผิดไซส์เล็กน้อย <laughs> รู้แล้วว่าคือของขวัญคืออะไร แล้วก็ มาเราก็ใส่ไม่ได้ด้วย ก็วันนี้ก็มาทานที่หลานยายบายนุสรานะฮะโอเชฟต้นนั่นเองครับ ก็ เฮ้ย แนะนำจากใจจริงเลยนะ คนไทยต้องมาให้ได้เลยครับ มาสนับสนุนคือแบบอาหารไทยอ่ะทำได้แบบพรีเมียมแบบนี้อ่ะ ซึ่งมันคือแบบศักยภาพของอาหารไทยเลยนะ ที่มันไป world class ได้เลยอะ แล้วเชฟต้นกำลังทำสิ่งนั้นอยู่อ่ะ แล้วก็รสชาติที่อร่อยมาก อิ่มท้องมาก นี่ห่อไปนะ เพราะว่า <laughs> สำลักคือแบบเยอะมาก แล้วกวางก็พุงป่องอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวให้ดูรูปตั้งแต่ก่อนกิน พุงก็ป่องอยู่แล้วด้วย <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ คลิปนี้ ไปไหม
บาย Happy Birthday สามสิบแล้วนะ
ไปเลยครับ บาย